สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ มาเป็นประธานกันไปแล้ว นะท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็ได้มาเป็นประธานกันแล้วนะครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น
ตอนนี้ไม่ขึ้นอะไรเลยอะ
อืมนี่เขาแชร์ไปหน้าเฟซแล้วนะเนี่ย ดูเด้เนี่ยแชร์ไปหน้าเฟซแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว เลเซ่อืม โอ้โหตัดราคากันน่าดู
นะ สี่คำถามยี่สิบบาท
อืม
แปดคำถามสี่สิบบาท เดี๋ยวก่อนดูก่อน
อ่า
เหมา
ไม่ต้องอ่านนะไม่ต้องอ่านดูเฉยๆ นะ มาเร็ว คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เร็วเซ่ เร็ว
สงสัยเขาเป็นแบบเพิ่งเริ่มทำมามั้ง เพราะว่าอันนี้ราคาอย่างเงี้ยมันแบบ
อืม
อาจจะยังประสบการณ์น้อยไหม
เออ ไม่คือไม่มีประสบการณ์เลยเพอเผลอไม่ได้เรียนมาด้วยแหละนะ
พวกที่ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์มาแล้วเอาไปดูเอาวิชาที่ตัวเองศึกษาเองไปดูดวงเนี่ย เขามีแช่งเอาไว้นะคะ ตามโบราณเขาบอกว่า จะวิปลาส อันนี้คือครูโบราณเขาแช่งไว้นะครูโหราศาสตร์ต่างๆที่เขาห่วงวิชานะคะ เอาวิชาเขามาศึกษาเราไม่มีครูอ่ะแล้วไป
อืม
รับเงินค่าครูมาใช้กินใช้จ่ายอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ได้นะคุณต้องไหว้ครูนะคะ ก่อนจะมาเป็นหมอดูได้นี่ต้องมีครูก่อนนะ
อืม
อันนี้ฝากถึงหมอดูที่แบบ เฮ้ยฉันศึกษาเองแล้วฉันก็เข้าใจว่าฉันเป็นหมอดูได้เอง
ตอนหลังเป็นบ้าไปเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นบ้าอย่างเดียวมันมีอะไรรู้ไหม เขามีประสบการณ์จริงนะผมไปเจอเขามานอนล้มไปเลยหัวฟาดพื้นตึงอะ นอนไปสามเดือนอะแล้ว กลับมาอีกทีก็เบอร์
หัวฟาดพื้นเนี่ยเอาเมื่อวันก่อนเราเห็นนักมวยหงายท้อง
อืม
ล้มลงไปอ่ะแล้วกระแทก หัวกระแทกกับพื้นพื้นไอ้เนี่ย เวทีมวยอ่ะ
เออ
แล้วคราวนี้ สมองบวมเลือดคั่งในสมองอ่ะ
อืม
อันนี้คือเขาเขาล้มแบบไหน
เขาล้มแบบหัวมันลงไปตรงๆกระแทกไง
หัวหัวมันลงไปตรงๆแบบข้างหลังเงี้ยเหรอ
เออมันกระแทก
ลงกับพื้นคอนกรีตเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่คอนกรีตมันเป็นพื้นนั่นแหละผ้าใบแต่มันแข็ง มันเป็นผ้าใบแข็งไง
อืมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดเขาล้มตึงไปอย่างนั้นแล้วทำไม เขาไม่เลือดคั่งในสมองไม่สมองบวมแบบนักมวยคนนั้น
ไม่หรอกมันสะสมมา คือคนต่อยมวยอ่ะหูหนาตาเล่อปากสั่นคอสั่นตอนอายุมากที่เจอนะเจ้าของค่ายมวยอะไรที่ผมเคยเจอ
นี่ลูกเขายังเล็กอยู่เลยอะลูกได้สองสามขวบเองอะ
ชีวิตอ่ะ
เมียยังสาวอยู่เลยอะ
อาชีพนะผมบอกเลยนะอาชีพสตันแมนหนึ่งอาชีพนักมวยหนึ่งอาชีพอะไรที่มันต้องกระแบบกระโดดแรงๆอ่ะกระแทกแรงๆอ่ะอาชีพพวกเนี้ย
กระแทกเลย
เขาถวายชีวิตให้กับไปอาชีพไปแล้วโดยตรงนะเมื่อเราเรา เราดูไว้ก็ให้ได้แต่เห็นนะนี่เรื่องจริง นะ มาแซ่ แล้ว กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
เชเรนคำถามนะ
แชร์ไปก็ต้องเยอะ
นะเข้ามากันได้นะครับนะ
มันเป็นอะไรกันวะ เพจเนี้ยสองวันละ
อาจจะโดนปิดกั้นไง โทษฐานที่แกไม่ยอมจ่าย นะ
เอามาจ่ายไหมเดือนละห้าร้อยเอง
ไม่ ไม่แล้วแต่ <laughs> ผมไม่ยก เพจนี้เป็นเพจของประจำของอาจารย์โอผู้เป็นประธานนะ เออ เออ
ถ้าจะทำ ไอ้นั่นก็มันมันก็พร้อมจะทำให้เรานะ
อืม เขาโปรโมทให้อยู่แล้วไงเข้าใจไหม ฮะ เลวเซ่ โอ้ยกชุดเลยเหรอ มหาจตุรเทพอะ ตรีเทพอะ
หืม
ชุดตรีเทพนะ อืม พิลาบ พิฆเนศฤาษีอืม ชุดตรีเทพ อืม
ทำไม
อืม ชุดตรีเทพ
อร่อย อร่อย
ไม่รู้นะดูเอา ต้องดูเขาสรุป ให้ไปถามเอา มีน้อย กดแชร์ออกไป อืม
ชุดตรีศิลป์นาฏวิสิทธิ์วัดแคสุพรรณบุรีอุ้ย วันนี้โอเคยไปเช่า พระขุนแผนใบมะขามเงินทองมานะเป็นมันจะเป็นทอง
ขายไปขายไปกรุงโรมแล้ว
ขายขายเป็นให้คนนอร์เวย์ไปคนคนไทยในเอานอร์เวย์
นี่
ก็ดีอยู่งานเขาก็ดีอยู่นะวัดเนี้ย
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งภาพให้อาจารย์โอไปชื่นชม ภาพได้แค่ภาพก็รู้แล้วนาทีนี้ ฮะ
เฮ้อเซ็งจัง
สิ่งอะไร อาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็ได้เป็นประธานกันไปแล้ว นะ
ไม่มีคนถาม
ไม่เป็นไร
โอ้โหเยอะ
โฆษณานะครับนะอ่าเดี๋ยวโฆษณาแล้วกันโฆษณาไพ่นะมีคนมาถามไหม นะ ความรู้ใดๆก็ตามในโลกนี้ แม้กระทั่งไพ่ยิปซีนะ ถามว่าเป็นอย่างไร ไพ่ยิปซีนี้ ดีมากๆนะถ้าใครต้องการความรู้เนี่ย เอาไปฝึกฝนได้เอาไปดูได้แล้วก็ฝึกได้จริงนะ ใครก็ตามที่ได้ความรู้เหล่านี้ล้วนแล้วแต่ดีนะครับนะความรู้ตรงนี้เอาพูดตรงๆนะ มาครับ เข้าไปในเพจวัดเนี่ยเพจวัดน่าจะมี นะกดแชร์ออกไปแซ่ เนี่ยจะเล่าอะไรให้ฟังรู้ไหม
อืม
ในตลอดชีวิตอ่ะในการเป็นหมอดูนะ
อืม
ที่เจอมานะเดี๋ยวส่งมาให้อาจารย์โอโอ้อาจารย์โอจะได้ไปดู นะ ส่งมาให้อาจารย์โออาจารย์โอได้แอบดูได้ นะ อืม อืม นี่ คือพูดตรงๆนะ วิชาที่คนที่ผมเล่าให้ผมฟังถึงตำนานความทึ่งของตำราคืออะไรรู้ไหม วิชาโหราศาสตร์ไทย แต่ไพ่ยิปซีผมก็อึ้งเหมือนกันนะอึ้งตรงไหนรู้ไหมบอกเพื่อนว่าจะโดนรถชนแม่งโดนจริงๆนะแล้วบอกมันว่า
ไพ่อะไรอ่ะ
ไพ่ยิปซีเนี่ยแหละ
Tower ป่ะ
เออ The Tower สิบดาบ
อืมมันไม่ตายอะ
Death ฮะ
เดจริงๆเดทมันต้องตายแล้วนะ
มันมีสมเด็จไงมันห้อยสมเด็จวัดระฆังไว้ไงสมเด็จร้อยปีวัดระฆังไว้ที่คอ
เออเออ แสดงว่าท่านมาช่วย
อืม
แขนหลุดไปแค่นั้นเอง
นะ
หัวไหล่หลุดเหรอ
หัวไหล่หลุด
อืม
แต่สมเด็จวัดระฆังแตกละเอียดเลยนี่เรื่องจริง แตกละเอียดแต่ถามว่าพุทธคุณอยู่เต็มร้อยไหมเต็มร้อยนะ นะแต่แตกแตกเลยพระแตกเลยผมพูดจริง
แล้วอย่างนี้จะเอาไปทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ก้าวขึ้นรูปใหม่ได้
หมายถึงว่าไอเนี่ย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  เอาไปทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ เอาไปห้อยคอ
เหรอ
เอาไปไหว้นะ เขาเขามาให้ดูเฉย
นี่เขาทำมืออะไรเนี่ยข้างเนี้ย
เขาเรียกว่าปางเสมอเถน
ลำเหรอลำเหรอ
เหมือนกับว่าเข้าบนเออเนี่ยแหละเขาเรียกปางเสมอเถนปางมีฤทธิ์มีเดช
เนี่ยเนี่ย
อืมนะ วัดแคนะ นี่อาจารย์โอไปถามตรงกับวัดแคเขาก็มีเขาก็ต้องคิดว่าไปถามตรงเขาก็มี
อย่าได้พระขุนแผนใบมะขามมีมีเปล่าไม่รู้
ก็ไปถามเขาดิถามมันในเพจน่าจะมีในเพจวัดแคนะน่าจะมีลองพิมพ์พิมพ์ไปก็เจอ ทุกเดี๋ยวนี้ เทคโนโลยีมัน
โจโจอะไรวะ
แปลว่าแปลว่าไปทักแปลว่าจะยังมีอยู่จูจูแปลว่ายังมีอยู่นะ <laughs>
โจโจมันสวยใช่ไหม
แชร์
โอ้ สวยจริง
แน่ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ
ๆอืม
ที่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก ไพ่ยิปซีเนี่ยมันน่าอัศจรรย์มากตรงที่ว่าบอกมันว่าอาทิตย์หน้าจะโดนจนตอนนี้ไปอยู่เมืองนอกแล้วไปอยู่เมืองนอก
ก็เมื่อกี้ท็อปยังพูดถึงอดีตอยู่เลย
ใช่
อดีตที่ท็อปเคยจำได้ว่าท็อปมีหนวดตอนอายุ
ก็
อยู่มห้า
เออมีหนวด
ตอนอายุเท่าไหร่มห้า
สิบเก้าแล้ว
อ๋อ
เก้าแล้วช่วงนั้นอ่ะ
หนวดเป็นลายๆฮะลายๆขึ้นมาฮะ
มันขึ้นมันขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ย
อุยอุยอุยฮะ อุยอ่ะจริงป่ะ เฮ้ย
<laughs> ขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์โกนทิ้งเลย <laughs> ฮะ
เฮ้ยเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ่อมากด
ทำไมเดี๋ยวนี้มันน้อยอ่ะ
ก็มันไม่มีแล้วไงมันไม่เหมือนก่อนแล้วนะมากดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์อาจารย์โอบอกเขาเด็กเขาเข้ามาดูแล้วเนี่ยนะ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ร้อยพิมพ์คำว่า
แชร์แบรนด์
ชื่อเล่นคำถาม
คำถามนะ รู้สึกว่าเพจนี่น่าจะโดนปิดกั้นในใจลึกๆนะครับคิดไง นะเพจเนี่ยน่าจะโดนปิด
ปิดกั้นหนักเลย
มันอยู่มานานแล้วไงอยู่มานานแล้วแกคนตายแล้ว <laughs> คิดอย่างเงี้ยนะ กดแชร์ออกไปเซ นะเวลาให้ถามก็ไม่ถามดูที่คำว่าสดถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วเดี๋ยวออกกันนะหมดเวลาแล้วนะเนี่ยเอามา
ขอสัมผัสเหนียงหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวก่อนอาจารย์โอ้เดี๋ยวนี่โฆษณาก่อน เอาติดต่อดูดวงนะครับตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์หรือจะรับขันครูนะครับลงนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะและครอบเศียรครูด้วยนะคะ
ตามนี้ครับ ตามนี้เลยครับนะและนี่ครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ
มีผู้แชร์แล้วค่ะพี่ออยกับน้องเอ๋ยนะคะแชร์แล้วเติ้ลคนชื่อบอยทำไมเขาไม่ทักมาอีกคะ
เขามีปัญหาเยอะครับช่วงนี้เหมือนเขาไม่สบายด้วยแล้วก็มีปัญหาเยอะด้วยช่วงเนี้ยเอาพูดตรงนั้นเนี่ยไพ่ไม่สบายขึ้นนะเนี่ยไพ่ใบเนี้ยนะ
อืม
ไม่สบายนะครับนะช่วงเนี้ย
จริงๆเขาจะไม่ทักมาอีกนะภายในสามวันนี้นะคะ
คือเขาไม่สบายไพ่ว่างั้นนะอืม
อืม
มาครับกดแชร์ออกไปเอาละถ้าไม่มีผู้แชร์เดี๋ยวจะไปแล้วนะเดี๋ยวดูเวลาก่อนเวลาก็เลยมาแล้วนะครับนะไปแล้วครับอืม